ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ร้าน The Glasses นะคะ อยู่ที่บ้านโป่งค่ะ โอเค เดี๋ยวตามปินเข้าไปข้างในเลยนะ ตามปินไปเลย โอ้โห ติดริมน้ำเลยอ่ะ ปินเห็นน้ำเปล่า นู่นข้างหน้าไง เห็นยัง โอ้โห
ต้องมีผู้อย่างดีแล้วค่ะ
ใช่ แล้วไปเห็นเป็ดปะเนี่ย เห็นเป็ดไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
เห็นเป็ดนะคะ เต็นท์ว่ะ เต็นท์ว่ะ โอ้โห ปินไม่ต้องวิ่งลงไปในน้ำนะ นี่นะครับ ก็ถ่ายจากมุมทางริมแม่น้ำเข้ามาในร้าน
ป๊าดูสิมีดอกกุหลาบด้วย
ดูไหนคะ มีดอกกุหลาบด้วย เป็นซุ้มนะคะ ซุ้ม ซุ้มดอกไม้
มีดอกสีม่วงสี สีชมพูด้วย
เหรอคะ อ่า
ดูสิแม่
อ่าฮะ โอเค ได้ยินเสียงเพลงไหม เสียงเพลงมาจากไหนอะ
มาจาก นั้น
อ๋อเหรอ
ฟ้าสิ
ไหนคะ อ๋อ หิมะตกค่ะค่ะ นี่
เพลงเลยเหรอ
มีเพลง
มันมีเพลง
ใกล้ๆ คริสต์มาสเนี่ยใช่ไหม
ที่ชอบ เที่ยวดอกไม้แล้วอ่ะ คนที่ชอบดอกไม้
ชอบดอกไม้เหรอคะ
ใช่
อืม
ที่ชอบอาหมอาวาดมเพราะว่ามันหอม
เหรอ อ่า สวยงามมาก
ปาก
ใหญ่ด้วย ร่มรื่นด้วย อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยใช่ไหมปิน
ใช่ค่ะ
นั่งรถมาแป๊บเดียว
กินยังไม่ทันหลับเลย
ยังไม่ทันหลับเลยถึงแล้ว นี่ The Glasses นะคะ เป็นเรือนกระจกเลย ใช่ ไปลุย ครับจ้ะ เชิญ หาที่คุณแม่อยู่ไหน นี่ภายในตัวร้าน สวยงามนะคะ นี่ กำลังดูเมนูของทางร้านอยู่นะคะ
แต่ถ้าไม่ใส่พริกเฉยๆ
โอ้
บอกว่ายำอร่อยใช่ไหมเอายำ
ดูไปงั้นแหละ แต่คุณแม่เลือกให้ใช่ไหม <laughs>
อันไหนอันน่ากินอีกอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่
แม่ดูว่า
นี่ไม่ต้องใช้เก้าอี้เด็กแล้วว่ะ นั่งถึงแล้วว่ะ
ไปกุ้งแม่น้ำ
ตาเป็นกวาด
รูปปั้นภายในร้านนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ กว้างใหญ่มาก
แม่สั่งให้ปินไปแล้วพิซซ่า คุณแม่สั่งให้ปินไปแล้ว
แล้วมันจะเป็นอีกเมนูหนึ่งเหรอ
สั่งอะไรคะ
เอาเหรอ
พิซซ่า
อันนี้เมนูตอนเช้าเหรอ
สั่งพิซซ่าเหรอ
ให้ปินไปแล้ว
วันนี้กินพิซซ่า โอ้โห
เอา
เอ้า
เจอออกแล้ว
จ้ะ คุณแม่คะ ร้านนี้ร้านเปิดใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวยนะดู
สวยไหม โห คุณแม่นี่ search search เน็ตมาเพื่อป๊าป๊ากับปินปินเลยนะเนี่ย ถ่ายกับต้นคริสต์มาสยัง ไปถ่ายกับต้นคริสต์มาสลูก นี่ถ่ายกับต้นคริสต์มาส
เปล่า
ของขวัญปินเปล่า
ไม่เปล่า เปล่า
ฮะ หลังกล่องเปล่า
แล้ว พายาวแล้วปีน
เหรอ
มันทำอะไรไม่รู้
อ่ะ นี่กำลังสำรวจต้นคริสต์มาสอยู่ ฮ่าฮ่า มีมีของมีของอยู่ข้างในไหม
ไม่มีใครเอา
อ๋อเขาอยากดูแล้ว แล้วถ้ามีอ่ะ เออ ไม่มีเสียงเลย อ่า เค้กเต็มเลยบราวนี่ตึ๊ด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 ขนมปัง น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเนาะ โอ้โห น้ำของคุณแม่มาแล้วค่ะ Deep Blue Sea โอ้โห คุณแม่ยิ้มเลย สวยงาม โอเค คุณแม่ลองชิมหน่อยสิคะ
หนูใช่ไหม
รสชาติเป็นยังไงอะ
มะพร้าว
มะพร้าว น้ำมะพร้าวเหรอ
มะพร้าวปั่นแล้วก็ใส่เลมอน แม่สั่งโกโก้ให้หนูแล้ว
น้ำมะพร้าวนะคะ แล้ว
โกโก้
แล้วทำไมมันเป็นสีออกอย่างเงี้ยอะคะ
ก็ใส่น้ำอัญชันลงไปอะ
ฟ้าฟ้าฟ้าเขียวๆ อ๋อ
ก็ใส่
อร่อยดี
อันจานไป
เหรอ อาหารมาแล้ว
ยำวุ้นเส้นค่ะ ก็ไม่อาหารเลย
เมนูแรกนะคะที่มานะคะ ยำวุ้นเส้นโบราณ ดูซิจะจัดจ้านไหม เป็นไงบ้างคะคุณแม่
เปรี้ยวๆหวานๆดี
เปรี้ยวหวาน
อร่อยดียำวุ้นเส้นโบราณ
อ่า มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อาหารของเรา พิซซ่า แฮม
ข้าวใครเนี่ย
แต่แต่
แล้วก็อันนี้อะไรคะ
แต่ไม่ต้องเป็น
ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ เฮ้ยปินดูยืดดู
ไหนดูยืดดิ ดูดิ
ดูดิยืดไหม
ตักใส่จานตัวเองเลย
โอ้ย โอ้โห งำกินแล้ว
โอเคไหม โอเคไหม
โอเค ปิน คุณแม่จะกินผัดไทยแล้ว บอกความรู้สึกหน่อยค่ะคุณแม่
อร่อย
แค่เนี้ย
นะคะ
ไม่บอกรสชาติอะไรเลย
มันเป็นผัดไทยอะรสชาติก็เหมือนเหมือนกัน
มันรีวิวแค่เนี้ย
แต่เป็นยังไม่ทันดูเลยนะ
ใช่ไหมคุณแม่กินฟับเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่าอร่อย
คุณแม่เป็นยังไม่ทันดูเลยแม่เอาไหน
เอาใหม่ได้ไหมกินใหม่ได้ไหมอ่ะบอกรสชาติมันดีกว่านี้หน่อย ให้มันลงลึกรายละเอียดนิดนึง
นี่นะคะมีกุ้งนะเส้นจะเหนียวมากเลย
เป็นไงบ้างคะ
เห็นแล้ว
เส้นเหนียวนุ่มกำลังดี
เหนียวนุ่มกำลังดี
มีกุ้งกุ้งแห้งด้วยชอบเลยเนี่ย
ผัดกุ้งแห้ง
ทำไมแม่ไม่กินอันนั้น
ใช้กุ้งแห้งเยอะอ่ะ
มันเป็นผักคุณแม่ไม่ชอบกิน
เส้นเหนียวนุ่ม หอมแบบกลิ่นกระทะนิดๆบีบมะนาว
ป๊าป๊าค่ะคุณแม่ไม่ชอบกินผัก
ฮะ
ป้าชอบแล้วใครชอบกินผัก
คุณแม่ไม่ชอบกินผักไม่ชอบ
คุณแม่ไม่ชอบกินผักปินชอบใช่ไหม
อืม
อ่าฮะ
ผักเล็กๆอ่ะ
อ้าวกินเลยเนี่ยผักเล็กๆปิน
ไม่นี่มันผักใหญ่ นี่มันผักใหญ่ป๊า
<laughs> อ๋อนึกว่าจะกิน
ไม่ชอบกินผักเล็กๆ
อ๋อผักเล็กๆเหรอคะ นี่เป็นไงบ้างคะพิซซ่าอร่อยไหมคะ ชอบไหมร้านนี้
ผ่านไหมผ่านไหมกี่ผ่าน
ผ่านไหมผ่านไหม
กี่ผ่านร้านนี้กี่ผ่าน
ให้สิบผ่านไหม
อืม
เต็มสิบนี่ไม่หักเลยใช่ไหม
สิบ สิบ สิบเต็มสิบเลย
สิบเต็มสิบเลย กำลังจะกินกุ้งนะคะถ้าบอกนะว่ารสชาติเป็นไง สดไหม
มันก็รสชาติเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อร่อย สดดี
สดสดไหม
สดนี่นะมันมันมันกุ้งก็
สดนะคะ มันกุ้งเยิ้มๆงาม มาอีกแล้วนะคะสปาเกตตี้ขี้เมาไม่ใส่พริกของปินปินนะคะดู
อันนั้นยาของแม่
จานเบ้อเร่อเลย
อะไรนะ
อยากกิน
อยากกินก็กินสิคะเอาเลย
เป็นไงบ้างรสชาติ
เป็นไงคะ อ่ะว่าไงอร่อยไหม อร่อย อร่อยอย่างที่หวังมานานรอมานานนะคะ ดูดจวบดูดจวบอีกแล้วเรื่องเส้นนี้ไว้ใจปินได้เลย
มันเก้าอี้ผู้ใหญ่ได้แล้ว
นั่งเก้าอี้ผู้ใหญ่ได้แล้วเหรอคะเออไม่ต้องใช้เก้าอี้เด็กแล้วเนาะ เข้าไปอยู่ในเต็นท์เลย
เข้าไม่ได้
เข้าได้
ไม่ได้มันเล็ก
เหรอ อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ช้า
อ่ะลองนั่งเลย นั่งชิงช้าไกวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แกงเอง
แกว่งเองเลย อ่ะอ่ะอ่ะ จ้า เป็นไงบ้างคะแม่ลูกวันนี้อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะกินเยอะ
เดี๋ยวตอนนี้จะไปให้อาหารปลากัน
โอเคค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ ที วีด้วยนะคะ บ๊ายบาย